ครับสวัสดีครับนี่คือลุงสัน ทีมงานลูกอีสานบ้านนาเดี๋ยววันนี้เรามาดูลูกอีสานบ้านนาเก็บพริกพี่น้อง เป็นไงเนาะเจ๊
พริกเพิ่นก็ดกดก ดกขังบ่ไปบ่มาเลย มันสิได้พอมือละสองร้อยบ่นี่มื้อนี้สิได้ค่าแรงบ่ค่าแรงมือละสองร้อยเก็บพริกบ่ได้สองร้อยนี่ ไปเฮ็ดหยังกินล่ะนี่
พริกกับเพิ่นกัน นี่ไหน
คนเตี้ยปลูกพริกเนาะ พริกเพิ่นก็เตี้ยเตี้ย ปวดเอวหมดแล้ว
นู่นคุณยาย คุณยายวันนี้มาสามคนพี่น้องสามคน
นั่นละสิเดียวคนงานกับบ่มา
ต้นมีแต่เตี้ยๆพี่น้อง คนคนปลูกก็ชื่อเตี้ยแล้วก็ตัวเตี้ยด้วย
เตี้ยเตี้ย ปวดเอวด้วยด้วย ไม่ได้ว่าอีหยังเลยนะ
เก็บเลือกใส่เอี่ยม
เขาจะมาใส่พริกโดยเฉพาะ
คุณยายเต็มถังแล้ว คุณยายได้สามถังแล้วบัดนี้
เก้าคนน่ะ อืม อืมเป็นสิบตังสี่สิบโลอยู่ สี่สิบเก้าตัง สิบตังก็ได้งวดก่อนก็ได้ สี่สิบสามโลเด้ล่ะได้สิบตัง
วันยายเท่าไหร่ได้สามร้อยกว่าบาทเจ้
สองร้อยแปดสิบ อืม
โอ้
ได้แค่สามร้อย มีแดงเลย ต้นดกๆจั่งซี้ก็ไคอยู่เด้
ตรงสิเนาะโอ้
อืม ตรงๆ ทางนั้นทางนี้บ่ได้เก็บดอกว่างหมดก่อนมันสิตรงอยู่ดอกสิหนักดอก มันจะพริกอ่อน เอา เอาปนกันแหน่
ถ้าเจอต้นแบบนี้นะจะ
อืม
สามสิบต้นนี่ก็โห
ใหญ่ สัน ไปหยัง บ่บอกให้ทำเอามา มุมเราก็มีจ้ะ มุมใหญ่เราก็มา มุมใหญ่เราตั้งทะเลไว้รถ ไป
โอ้โหขาขาขาหัวเขา
มา โอ้ยเอวติ
ลูกแปดลูกเก้าเลยเนี่ย
เอว เอว มันขึ้นคอพร้อมนะเอ็นมันนะ มันมันเกี่ยวข้อง
นี่ล่ะเบิ่งไว้ ชีวิตบ้านนอกมันลำบากขนาดไหน ใจก็ได้
ลำบากชาวไร่ชาวนามันลำบากขนาดไหนวะติ
ก็จะได้ทรบาทพี่น้องเอ้ย
ชาวไร่ชาวนา
พ่อแม่เฮ็ดงานยกรถลูกว่าซั่นเที่ยวอยู่ว่าซั่น โดยเฉพาะลูกอีสานบ้านนา บ่เห็นหัวหนามบ่เห็นหนามจักเที่ยเลย ซ้าย ซ้ายกลางสบายคัก
ห้าทีมครบห้าที จากนั้นก็โดนแซว
ลูกชายได้กับพวกกันหมดอันนี้ลูกสมัย ลูกสมัยใหม่
พ่อแม่มารับจ้างลูกนอนฟังเพลงตุ้ยอยู่บ้านพู้นแหล้ว
สมัยใหม่
ครับเออลุงสันขอจบคลิปนี้ที่ คุณยายน้อยนะครับ นี่ก็คือ ชีวิตของคนอีสานพี่น้องเอ้ยก็ลำบากยากแค้นอย่างนี้แหละต้องไม่ทำก็ไม่มีกินนะพี่น้องพูดง่ายๆเลยแดดก็ร้อนนะครับ
เพื่อสิหาได้แต่ละบาทได้ไปสองร้อยลูกเอาไปซะ ร้อยห้าสิบ
โอเคมันได้ก็ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกบ้านนอกบ้านนา คือคนในเมืองในกรุงดอก
โอเคนะครับขอบคุณขอบคุณครับที่ชมคลิปอย่าลืมกด subscribe
คนในกรุงในกรุงสบาย
ให้ ให้ลุงสันหรือว่าบ่าวโคราชนะครับ ทีมงานลุงอีสานบ้านนานะครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดี